ร้านชำ 17 ป่าลงจากภูเขาหรือเจ้ากะ คงเป็นเช่นนั้น ดีที่น้องหญิงให้พี่ไปตัดกิ่งซูเถาใช่ที่มีหนามมาปลูกไม่เช่นนั้นพวกมันอาจพังรั้วเข้ามาได้ หลิงอันยิ่งขมวดคิ้วหนักกว่าเดิม นั่นไม่ใช่เรื่องดีเลยพี่คงต้องไปตัดมาปลูกเพิ่มอีกอย่างน้อยมันก็ป้องกันบ้านให้เราได้ ก็ดีเจ้ากะท่านพี่ป้องกันไว้ก่อนเพราะบ้านเราอยู่ใกล้เชิงเขามาก ตอนที่ท่านพี่ไปพบหัวหน้าหมู่บ้านก็แจ้งเขาเรื่องนี้ด้วยนะเจ้าคะ มีสัตว์ลงจากเขามาหลายตัวเช่นนี้เกรงว่าแม้แต่ในหมู่บ้านก็ไม่ปลอดภัยไม่อยากคิดเลยว่าหากเป็นสัตว์ป่าดุร้ายจะทำเช่นไร บ้างนางมีที่หลบภัยคงจะพอหลบได้บ้างหากมันบุกมากลางดึก แต่กับผู้อื่นอาจไม่โชคดี เมื่อภรรยาเข้าไปส่งผักดงในเมืองแล้วเกาจ้านถึงไปพบหัวหน้าหมู่บ้านและบอกเขาเรื่องนี้ซึ่งเรื่องที่เขาได้รับการบอกเล่ามาอีกทีก็น่าตกใจเช่นกันสัตว์ป่าดุร้ายมักลงจากภูเขาเพื่อหาอาหารทุกปีและที่เจ้าของบ้านคนเก่าย้ายไปอยู่ที่อื่นก็เพราะเขารับมือกับสัตว์ป่าเหล่านั้นไม่ไหวเกาจ้านรู้สึกโกรธอยู่บ้างที่ไม่เคยมีผู้ใดบอกเขาเรื่องนี้เลย เช่นนั้นพวกข้าจะระวังเอาไว้ขอรับแล้วก็ข้าอยากสร้างห้องให้บุตรทั้งสองเพิ่มอีกห้อง อยากจะรบกวนหัวหน้าหมู่บ้านหาช่างให้หน่อยได้หรือไม่ขอรับได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะหากถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วคงไม่มีคนว่างเท่าไหร่ ได้สิ ในหมู่บ้านมีช่างสร้างบ้านเก่งหลายคน ข้าจะไปบอกพวกเขาแล้วให้ไปพูดคุยกับเจ้าที่บ้านนะ ขอบพระคุณขอรับเช่นนั้นข้าขอตัวกลับก่อนเขายังต้องขึ้นเขาไปตัดต้นซูเถาใช่มาปลูกไว้ที่รั้วบ้านอีก ยิ่งรู้จักหัวหน้าหมู่บ้านมาเช่นนี้เขายิ่งต้องรีบหาทางป้องกันแต่เนิ่นๆรั้วบ้านของเขาไม่ได้สูงมากนักคงต้องหาไม้มาทำให้สูงขึ้นอีกหน่อยคงต้องรีบทำเรื่องนี้ก่อนเพราะเร่งด่วนมาก ส่วนปลานั้นค่อยให้ภรรยาไปจับหลังนางกลับมาก็ได้ ท่านพ่อจะขึ้นเขาหรือขอรับ แต่ลูกไม่ต้องไปด้วยนะพ่อจะไปตัดต้นซูเถาใช่นะช่วยขุดดินที่ริมรั้วด้านนอกเอาไว้ให้พ่อหน่อยนะ หากท่านแม่ของลูกกลับมาก็บอกไปว่าพ่อขึ้นไปตัดต้นหนามพวกนี้ลงมาปลูกเพิ่มเสี่ยวอ้ายอยู่ช่วยพี่เขาทำงานที่บ้านนะลูก เด็กทั้งสองพยักหน้าต้นหนามพวกนี้อันตรายมากหากเฉียดเข้าไปใกล้เป็นต้องเจ็บตัว เก่าจ้านจึงขึ้นเขาไปคนเดียว ทางด้านหลิงอันนั้นนางกำลังพูดคุยกับหมิงจูและสามีเพื่อเจรจาเรื่องปลาหมักทั้งสองเข้าใจถึงสถานการณ์ในตอนนี้ดีจึงตกลงรับมาขายให้โดยจะแบ่งรายได้กัน7-3หลิงอันได้เยอะกว่าเพราะนางต้องหาวัตถุดิบและลงแรงทำทั้งยังต้องขนส่งเข้าไปให้สองสามีภรรยาเท่าขายที่ตลาดด้วย ส่วนแบ่งนี้ก็นับว่าเหมาะสมแล้วสำหรับทั้งสองฝ่าย แต่คงขายได้ระยะสั้นๆเท่านั้นเจ้ากะท่านลุงท่านป้าปลามีเยอะแค่ช่วงนี้เท่านั้น ได้เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นเถิดหลิงอัน ใช่ว่าเราจะไม่เดือดร้อนจากการขึ้นราคาสินค้าเสียหน่อยแค่ช่วยให้ชาวบ้านได้ซื้อของราคาถูกก็ดีเท่าไหร่แล้ว เจ้ารีบไปเถิดลูกค้าของข้าเริ่มมากันแล้วไม่เช่นนั้นเจ้าคงได้ยินคำพูดไม่ถูกหู เจ้ากะท่านป้า เช่นนั้นข้าลาท่านลุงท่านป้านะเจ้ากะ หลิงอันรีบออกไปจากตลาดแล้วไปดูผ้าที่จะใช้ทำมุ้ง แต่ราคามันก็แพงเกินจะยอมควักเงินจ่ายจริงๆ นางจะยอมนอนร้อนๆไปก่อนก็แล้วกันเก็บเงินเอาไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่า โอ้แม่นางผู้นี้ที่ซื้อหัวหมูกับข้าบ่อยๆใช่หรือไม่เหตุใดช่วงนี้ไม่เห็นไปที่เขียงหมูของข้าเลยเล่า อ้อเท่าแก่เขียงหมูนี่เอง ราคามันแพงเกินไปที่พวกข้าจะซื้อได้แล้วเจ้ากะ เนื้อหมูส่วนอื่นน่ะขึ้นราคาก็จริง แต่หัวหมูกับเครื่องในยังราคาเท่าเดิมนะหลายวันมานี้ไม่มีผู้ใดซื้อมันไปเลย หลิงอันได้ยินเช่นนั้นก็หูผึ่งขึ้นมาได้ของราคาถูกผู้ใดจะไม่สนใจเล่า บ้านข้ามีห้องแช่แข็งข้าแช่หัวหมูกับเครื่องในเอาไว้ทุกวันหากเจ้าอยากได้จะตามข้าไปเอาที่บ้านก็ได้นะ วันนี้ข้าไม่ได้ขายหมูหน้าเพราะเมียข้าไม่สบายจึงต้องอยู่ดูแลนาง เอาเจ้ากะมีเท่าไหร่ข้าซื้อทั้งหมดเลย กลายเป็นว่านางต้องเอาเงินซื้อผ้าไปซื้อหัวหมู นางตามเท่าแก่เขียงหมูไปที่บ้านค่อนของเขาและยืนรออยู่หน้าบ้านเพื่อให้เขาเข้าไปเอาหัวหมูกับเครื่องในมาให้ นี่มีมากขนาดนี้เลยหรือเจ้ากะ ก็ไม่มีผู้ใดกินหรอก เจ้าเอาไปเถิดข้าขายให้ราคาเท่าเดิมที่เคยซื้อนั่นแหละ หลิงอันรีบควักเงินออกมาจ่ายให้เขาอย่างรวดเร็วมีหัวหมูถึง3หัวและเครื่องในของหมูทั้ง3ตัว นางกลับบ้านอย่างมีความสุขกับผลงานที่ได้ในวันนี้ งานของนางเมื่อกลับมาถึงบ้านจึงเป็นการทำความสะอาดหัวหมูและเครื่องในจากนั้นก็หมักและนำเข้าห้องรมควันสมองหมูที่ได้เยอะมากนางก็เอามาทำเป็นหอกใส่สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเด็กๆชอบกินมากเพราะมันนุ่มและเต็มไปด้วยรสชาตินางไม่ได้แบ่งไปให้เพื่อนบ้านเพราะไม่รู้ว่าพวกเขาจะเคยกินหรือไม่มันไม่ใช่อาหารเป็นที่นิยมนัก ท่านแม่ใช้เงินที่ได้จากการขายผักดงหมดเลยหรือเจ้ากะ เอ๊ะเด็กคนนี้เห็นแม่เป็นคนเช่นไรกันหัวหมูกับเครื่องในพวกนี้ราคาเดิมแม่ไม่ได้ซื้อแพงขึ้นแม้แต่เหรียญเดียว คิกคิก แต่เราจะไปจับปลากันอยู่หรือไม่เจ้ากะ ไปสิ แม่ทำหัวหมูพวกนี้เสร็จแล้วล่ะไม่รู้ชาวบ้านเขาเอากับดักปลามาคืนบ้านเราหรือยังนั่นต้องใช้ผ้าครึ่งผืนเลยนะแม้จะเป็นผ้าบางๆแต่ราคามันก็ไม่ได้ถูก นางเอาออกมาทำกับดักปลาเพราะคิดว่ามันเป็นประโยชน์เด็กทั้งสองก็ไม่รู้เพราะไม่มีผู้ใดมาบอกเลยว่าเอากับดักปลามาคืนไปกันเถิดลูก แม่มีผ้าอยู่อีกผืนเราทำกับดักอีกอันก็ได้ แต่เมื่อหลิงอันมาถึงริมแม่น้ำกลับเห็นชาวบ้านกำลังใช้กับดักของนางจับปลากันอยู่ไม่รู้สามีของนางบอกพวกเขาเช่นไรถึงได้ยึดเอาไว้เป็นของส่วนรวมเช่นนี้ช่างเถิดทำมาใหม่แล้วก็ใช้อันใหม่ไปก็แล้วกัน อันนั้นก็ยกให้พวกเขาไป เสี่ยวจินจับไม้ช่วยแม่นะลูก แม่จะกวาดกับดักเองปลายังว่ายตามสายน้ำมาเรื่อยๆและยังมีจำนวนมากอยู่นางโยกกับดักไปมา 2-3 รอบก็จับปลาได้หลายตัวแล้ว เมื่อเต็มตะกร้าก็ให้บุตรชายสะพายกลับไปเก็บไว้ที่บ้าน กับดักของพวกเราแต่พวกเขาเอาไปใช้ราวกับเป็นของตนเองเลยเจ้ากะท่านแม่ ยกให้พวกเขาไปเถิดลูก แต่อันนี้ของเราห้ามให้ผู้ใดยืมไปเป็นอันขาดนะถือว่าอันนั้นเรายกให้พวกเขาไปแล้วเกาอ้ายพยักหน้าเด็กน้อยช่วยมารดาจับไม้กับดักและจับปลาเข้าตะกร้ารอให้พี่ชายมาแบกกลับไป แต่เมื่อเกาจินกลับมาอีกทีบิดาของเขาได้เดินตามมาด้วยปลูกต้นซูเถาใช่เสร็จแล้วหรือเจ้าคะท่านพี่ถูกหนามของพวกมันตำเอาหรือไม่ ไม่มีสักแผลหรอกน้องหญิงมาเถิดพี่ทำเองชาวบ้านเขายังไม่เอากับดักมาคืนเราอีกหรือหลิงอันถอนหายใจหากสามีของนางถามเช่นนี้ก็หมายความว่าเขาไม่ได้ยกกับดักให้ชาวบ้านไปพี่บอกแล้วแท้ๆว่าใช้เสร็จให้นำไปคืนที่บ้าน ช่างพวกเขาเถิดเจ้ากะท่านลุงท่านป้าหมิงตกลงจะนำปลาหมักของข้าไปขายแล้วนะเจ้ากะแบ่งเงินกัน7 ต่อ 3เราได้7ส่วนเขาเอาไปแค่3ครั้งนี้ไม่ใช่การรับซื้อเพราะข้ากังวลว่าจะขายไม่ได้ จึงเอาไปฝากขายได้เงินเท่าไหร่ก็แบ่งกันเจ้ากะหากปลาเหลือก็จะยังเป็นสินค้าของเราอยู่แต่ทำเอาไว้มากหน่อยก็ไม่เป็นไรมันเก็บเอาไว้กินได้นาน ดีนะที่น้องหญิงซื้อเกลือกับกระเทียมมาไว้เยอะมากไม่เช่นนั้นคงไม่พอทำปลาหมักพวกนี้หรอกทั้ง4คนช่วยกับจับปลาในแม่น้ำและขนกลับไปเก็บที่บ้านอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อได้10ตะกร้าหลิงอันก็บอกให้สามีพอและกลับบ้าน พวกเจ้าไม่ใช้กับดักนั้นแล้วหรือพวกข้าขอใช้ต่อได้หรือไม่แค่อันเดียวแบ่งกันจับไม่พอน่า ไม่ได้หรอกเจ้ากะ เราเหลือใช้แค่เดียวส่วนกับดักอันนั้นพวกท่านก็เก็บเอาไว้ใช้เถิดหลิงอันไม่คุ้นหน้าบุรุษผู้นี้แต่คงจะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ เกาจ้านจับมือภรรยาแล้วดึงนางกลับบ้านโดยไม่สนใจชาวบ้านกลุ่มนี้อีก ไร้น้ำใจจริงๆเห็นอยู่ว่าพวกเขาไม่ใช้แล้ว เจ้ากล้าต่อว่าพวกเขาได้หรือกับดักอันที่เราใช้อยู่ตอนนี้ไม่ใช่ของพวกเขาหรืออย่างไร เกาจ้านก็บอกแล้วว่าให้นำไปคืนเมื่อใช้เสร็จแต่พวกเจ้าก็ยืดไว้เป็นของตนเอง พวกเขาต้องทำอันใหม่มาใช้ยังกล้าพูดลับหลังพวกเขาอีกหัวหน้าหมู่บ้านเอ็ดขึ้นเสียงดังชาวบ้านจับปลาได้เยอะก็เพราะกับดักที่เกาจ้านนำมาให้ยืมแต่ไม่คิดว่าจับปลาเสร็จแล้วพวกเขาไม่ได้นำไปคืนทั้งยังนำมาใช้อีกในวันนี้เขาก็คิดว่าเกาจ้านอยกให้แต่เมื่อได้ยินคำพูดของหลิงอันแล้วก็เข้าใจ อยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ต้องเผื่อแผ่กันสิหัวหน้าหมู่บ้านแค่กับดักอันเดียวจะหวงไปทำไมกัน เจ้ามีปัญญาไปซื้อผ้าขาวผืนนี้มาทำกับดักหรือไม่เล่าไม่รู้หรือว่าผ้าผืนบางเช่นนี้ราคาเท่าไหร่ หากพวกเขาหวงจริงคงมาขอกับดักคืนไปแล้ว หากเจ้ามีผ้าอยู่ที่บ้านก็ไปนำมาทำสิจะได้เผื่อแผ่ถึงชาวบ้านด้วยกันเองด้วยชาวบ้านผู้นั้นไม่กล้าปริปากอีกเมื่อเห็นว่าหัวหน้าหมู่บ้านเริ่มโกรธพวกเขามีน้ำใจต่อพวกเราถึงขนาดนี้แล้วก็อย่าเรียกร้องสิ่งใดอีก แต่ท่านได้เตือนพวกเขาหรือไม่ว่าบ้านเชิงเขามันอันตรายขนาดไหน ข้าเตือนไปแล้วพ่อเท่ามาเห็นมีต้นซูเถาใช่ปลูกเอาไว้รอบบ้านคงจะพอกันสัตว์ป่าได้อยู่บ้างหากไม่ใช่พวกสัตว์ที่ว่องไวและกระโดดได้สูงพวกมันคงเข้าไปในบ้านเชิงเขาไม่ได้หรอก รีบจับปลาเถิดผู้ใดพอแล้วก็เอากลับบ้าน ครอบครัวเก่าไม่ได้รู้เรื่องที่พวกเขาถกเถียงกันเมื่อกลับมาถึงบ้านทั้งสี่ก็ช่วยกันทำความสะอาดปลาเพื่อที่จะได้นำไปหมักไว้หลังกินมื้อเที่ยงเกาจ้านแยกตัวไปปลูกต้นซูเถาใช่ที่ตัดมามีต้นที่ตายแล้วเขาก็ตัดมาใช้ประโยชน์เช่นกันเพราะภรรยาเคยบอกว่าให้ตัดเอาต้นที่สูงแล้วเท่านั้นต้นซูเถาใช่ไม่ได้มีเยอะนักเขาจึงเอาต้นที่ตายแล้วกลับมาด้วย นี่มันแห้งตายแล้วนี่ขอรับท่านพ่อ มันจะปลูกได้หรือ พ่อเอามาฝังไว้เพื่อป้องกันสัตว์ป่านะเสี่ยวจินลูกกับน้องต้องระวังตัวและอย่าขึ้นภูเขากันตามลำพังนะ เมื่อเช้านี้พ่อเห็นรอยเท้าสัตว์ป่าจำนวนมากที่หลังบ้านไม่แน่ว่าพวกมันลงมาจากเขาในช่วงกลางดึกก็เป็นได้หากได้ยินเสียงอะไรให้มาปลุกพ่อกับแม่อย่าออกไปดูด้วยตนเองเป็นอันขาดต้นหนามพวกนี้คงป้องกันได้แต่ก็ใช้ว่าจะปลอดภัยได้ตลอด ขอรับท่านพ่อข้าจะจดจำเอาไว้แล้วจะเตือนน้องด้วยขอรับ ดีมาก เก็บของแล้วเข้าไปช่วยท่านแม่ทำงานเถิดเท่านี้ก็จะช่วยป้องกันบ้านเราได้บ้างแล้วล่ะ เขาปลูกเอาไว้สองชั้นหากไม่ใช่สัตว์ที่กระโดดสูงข้ามรั้วบ้านได้คงผ่านเข้ามาไม่ได้ ทำสิ่งใดน่าเสี่ยวอ้ายเหยียบหลังท่านแม่ทำไมลูก ข้าปวดหลังน่าเจ้ากะท่านพี่จึงให้เสี่ยวอ้ายเหยียบให้ ตรงนั้นแหละลูกใช้ส้นเท้ากดลงช้าๆปวดมากหรือไม่พี่จะได้ไปซื้อยานวดในเมืองมาให้ ข้าปวดเพราะนั่งงอหลังนานเกินไปเท่านั้น ท่านพี่ไปดูในห้องรมควันสิเจ้ากะว่าข้าได้สิ่งใดมาจากเมืองในวันนี้ พี่เห็นแล้วล่ะว่าได้หัวหมูมา3หัวกับเครื่องในอีก ในครัวยังทำห่อหมดสมองหมูเอาไว้ตั้งหลายห่อด้วยหลิงอันหัวเราะ นางทำอาหารไว้ก่อนไปตกปลาไม่คิดว่าสามีของนางจะเข้ามาดูในครัวแล้วพี่ได้กลิ่นหอมจึงคิดว่าอยู่ในครัวกัน แต่กลับไม่เห็นใครจนเสี่ยวจินกลับมาพร้อมตะกร้าใส่ปลานั่นแหละพี่ถึงตามลูกไปด้วย ทำปลาทอดเปรี้ยวหวานอีกนะ ได้เลยเจ้ากะ ลูกที่แสนดีทั้งสองของแม่อยากกินอะไรหรือบอกแม่มาได้ ข้าก็ชอบปลาทอดเปรี้ยวหวานเจ้ากะท่านแม่ ข้าชอบปลาราดพริกขอรับแต่ข้ากินอะไรก็ได้ขอรับไม่ว่าท่านแม่ทำอาหารอะไรก็อร่อยทั้งนั้น ปากหวานจริงเอาเป็นว่าแม่จะทำทุกอย่างที่ทุกคนอยากกินก็แล้วกัน ท่านพี่ไปวางกับดักไว้บริเวณที่มีรอยเท้าสัตว์ด้วยนะเจ้ากะ คืนนี้หากมีสัตว์ป่าลงมาจริงๆเช้าวันพรุ่งนี้เราน่าจะได้เนื้อสัตว์เพิ่มมีเชือกอยู่ในห้องเก็บของเจ้ากะเกาจ้านนิ่งเงียบไปแม้เขาจะเคยฝึกล่าสัตว์มาบ้างแต่ไม่เคยฝึกทำกับดักสัตว์มาก่อนไม่เคยทำหรือเจ้ากะเขาส่ายหน้า ทหารไม่ได้สอนวิธีทำกับดักสัตว์ให้พี่ด้วยนะ เช่นนั้นข้าจะสอนท่านพี่ทำเองเจ้ากะข้าจะทำตามวิธีของข้านะเจ้าค่ะไม่รู้มันจะได้ผลหรือไม่แต่ก็ต้องลองหลังกินมื้อเย็นเราค่อยไปทำกันนะเจ้าค่ะท่านพี่ไปเอาเชือกมาก่อนเถิดข้าจะสอนท่านกับลูกๆผูกเงื่อนแบบง่ายๆ มีง่ายด้วยหรือสิ่งที่น้องหญิงคิดทำน่าแหมเรื่องแบบนี้มันก็ง่ายสำหรับบางคนแต่ก็ยากสำหรับบางคนเช่นกัน ตอนต่อไป ร้านชำ 18 หลิงอันใช้เวลาช่วงบ่ายไปกับการสอนสามีและลูกผูกเงื่อนเพื่อทำกับดักสัตว์ตัดเชือกไว้หลายเส้นเพื่อทำหลายห่วงเมื่อตกเย็นนางกับสามีก็ออกไปทำกับดักโดยเลือกจุดที่มีรอยเท้าสัตว์อยู่แต่ก่อนวางกับดักก็ขุดหลุมเสียหน่อยแล้วเอาหญ้ามาปิดหลุมไว้โรยเมล็ดข้าวฟ่างไว้ 2-3 เมล็ดก็เป็นอันเสร็จ ง่ายๆแต่หากมีสัตว์หลงมาจริงนางก็จะได้กินเนื้อมัน เรียบร้อยเจ้ากะ เรารีบกลับกันเถิดใกล้จะมืดมากแล้ว หากชาวบ้านเดินมาตกหลุมกับดักพวกนี้เล่าน้องหญิง ตอนเช้าเราค่อยมากลบหลุมตอนเย็นก็มาขุดมันเช่นเดิมเจ้ากะ แต่ค่ำมืดเช่นนี้คงไม่มีชาวบ้านขึ้นเขาหรอกเกาจ้านพยักหน้าเพราะที่ภรรยาของเขาพูดมาก็ถูก ยิ่งมีข่าวว่าสัตว์ป่าลงจากภูเขาตอนกลางคืนยิ่งจะมีแต่คนหวาดกลัว คืนนั้นหลิงอันตื่นมากลางดึกเช่นเคยเพราะเหงื่อออกจนตัวเปียก นางจึงมาทำปลาหมักและเฝ้าระวังที่หลังบ้านด้วยการไม่ได้นอนตอนกลางคืนไม่ใช่ปัญหาตราบใดที่นางนอนกลางวันได้แต่วันนี้มีสามีมานั่งทำงานอยู่ข้างๆด้วย มีสัตว์ลงมาจริงๆแต่พี่มองไม่เห็นว่าเป็นสัตว์ชนิดใด ดูจากการเคลื่อนไหวแล้วคงไม่ใช่สัตว์ตัวใหญ่เจ้ากาเสียงร้องของพวกมันข้าคิดว่าต้องมีสักตัวติดกับดักคืนก่อนนางไม่ได้เพ่งดูในความมืดจึงไม่เห็นสัตว์สักตัวแต่วันนี้นางเห็นเป็นเงาลางๆก็แต่ก็รู้ว่าพวกมันกำลังเดินไปมาอยู่หลังบ้านของนางเกาจ้านเล่าเรื่องที่เขารู้มาจากหัวหน้าหมู่บ้านให้ภรรยาฟังก็ไม่แปลกใจที่เขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรอกเจ้ากะ หากเรารับมือไม่ไหวก็อาจต้องย้ายไปเช่นกัน ข้าไม่อยากย้ายไปเลยเจ้ากะ หมู่บ้านนี้อุดมสมบูรณ์มากมีทั้งของจากภูเขาและแม่น้ำให้เราเก็บตลอดทั้งปี หากเรามีเงินมากกว่านี้ค่อยซื้อที่ดินรอบบ้านเพิ่มแล้วขุดดินสร้างกับดักเอาไว้เถิดหัวหน้าหมู่บ้านต้องเข้าใจเราแน่เจ้าค่ะ พี่ก็คิดเช่นนั้นปลาพวกนี้ใส่ไหลเลยใช่หรือไม่น้องหญิง ใช่เจ้ากะอีกไม่นานจะเช้าแล้วข้าจะเอาปลาที่หมักไว้เมื่อวานนี้เข้าไปขายด้วยอากาศร้อนทำให้อาหารหมักดองเปรี้ยวเร็วสัก3 วันมันจะอร่อยกว่านี้แต่แค่วันเดียวก็มีรสเปรี้ยวบ้างแล้วล่ะฟ้าสว่างเมื่อไหร่ท่านพี่ขึ้นไปตรวจดูกับดักนะเจ้ากะแล้วก็อย่าลืมกลบหลุมที่เราขุดด้วยเล่า ส่วนปลานั้นให้ข้ากลับมาก่อนแล้วเราค่อยไปจับนะเจ้ากะ ให้พี่ไปจับปลากับเสี่ยวจินเสี่ยวอ้ายก็ได้น้องหญิงกลับมาจะได้หมักปลาเอาไว้ได้เลย ข้าอยากรู้ว่าจะขายได้หรือไม่นะเจ้ากะที่เราหมักเอาไว้ตอนนี้เยอะเกินไปแล้วหากขายไม่ได้เราจะกินไม่ทัน ข้าจะอยู่ในเมืองนานหน่อยเพราะอยากช่วยท่านป้าหมิงจูขายก่อนจะได้แนะนำลูกค้าที่มาซื้อด้วยว่าต้องนำไปทำกินเช่นไร เช่นนั้นพี่กับลูกจะทำงานสวนรอนะเมื่อวานฝนไม่ตกเลยทั้งวันทั้งยังร้อนจนดินเริ่มแห้งแล้วหลิงอันกอดสามีจนเขาสะดุ้งตกใจสามีของนางผู้นี้แม้ไม่ได้หน้าตาหล่อเหลานักแต่ก็น่ามองยิ่งช่วงนี้เขาอวบขึ้นและมีพุงเล็กๆนางจึงชอบจับเล่นหน้าท้องแข็งๆหน้านางไม่สนใจหรอกต้องพุงนุ่มนิ่มแบบนี้แหละเดี๋ยวลูกมาเห็นนะน้องหญิงปล่อยเถิด ลูกเห็นบ่อยจนชินแล้วล่ะเจ้ากะข้าจะแสดงความรักต่อท่านพี่บ้างไม่ได้หรือเจ้ากะ ไหนบอกร้อนและไม่อยากให้พี่กอด ร้อนแค่ไหนหากข้าอยากกอดข้าก็จะกอดเจ้าข้าไหนเอาแก้มมาสิเจ้ากะข้าจะให้รางวัลที่ท่านพี่มาช่วยทำงานเกาจ้านเอามือยันหน้าผากภรรยาไว้หลิงอันจึงทำได้เพียงแกว่งแขนไปมาเท่านั้นเขาหัวเราะแต่ก็ไม่ยอมให้นางได้ในสิ่งที่หวังหากอยู่ในห้องนอน2 ต่อ 2เขาจะไม่ห้ามนางเลยแม้แต่น้อย เช้านี้สำหรับหลิงอันจึงสดใสมากที่ได้แกล้งสามี หลังกินข้าวมื้อเช้านางก็เข้าเมืองไปส่งผักโดงและปลาหมักวันนี้ท่านป้าหมิงจูมาขายผักโดงกับบุตรชายของนางเพราะท่านลุงหมิงนั้นไม่ค่อยสบายนักตอนนี้นอนพักอยู่โรงหมอหลิงอันรู้เช่นนั้นก็ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง เขาเจ็บไข้เพราะอากาศร้อนนะเจ้าไม่ต้องกังวลหรอก เมืองเอ้อฉายไม่เคยร้อนขนาดนี้มาก่อน ปีนี้เป็นปีแรกที่พวกข้าต้องตื่นมานั่งรับลมที่หน้าบ้านช่วงกลางดึก เมื่อก่อนอากาศดีตลอดทั้งปีเลยแม้จะร้อนบ้างแต่ก็นอนหลับสบาย นี่หรือปลาหมักที่แม่นางจะนำมาให้พวกเราขาย ใช่เจ้ากะท่านหมิงเจอขายช่างหลาย20เหรียญทองแดงนะเจ้ากะหนึ่งตัวใหญ่นี้น่าจะหนัก 2-3 ชั่งได้ มี2แบบคือปลาหมักแบบเผ็ดและไม่เผ็ด สามารถนำไปหมักไว้ในไต่ต่อได้นานแต่กินภายใน3วันจะรสชาติดีที่สุด พวกท่านพูดถึงสิ่งใดกันอยู่หรือผักดงชนิดใหม่ใช่หรือไม่หลิงอันหัวเราะ นางจึงเป็นผู้ขายด้วยตนเอง นี่คือปลาหมักเจ้ากะเป็นสูตรเฉพาะของข้าเอง มันอร่อยไม่แพ้ผักดงแน่นอนลูกค้าอยากลองนำไปชิมสักตัวหรือไม่เจ้าค่ะมีแต่ปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นขายเพียงชั่งละ20เหรียญทองเท่านั้น นำไปทอดหรือย่างก็อร่อยเจ้ากะ มันดูดีนะเช่นนั้นข้าเอาหนึ่งตัวไปลองชิมก่อนก็แล้วกันเอาต้นหอมดงให้ข้าด้วย2ชั่งนะแม่เท่าหมิงหมิงเจอเป็นผู้ชั่งปลากับผักดงให้ลูกค้าคนแรกหลิงอันเห็นว่าน่าจะไปได้ดีจึงปล่อยให้พวกเขาจัดการต่อนางไม่ได้รีบกลับบ้านเพราะบอกสามีแล้วว่าจะกลับช้า นางอยากสำรวจตลาดเสียหน่อยว่ามีสิ่งใดน่าสนใจบ้างหากมีพืชผักใหม่ๆก็คงจะดี อันนี้ท่านขายเช่นไรหรือเจ้ากะ ตะกร้าละ40เหรียญทองแดงแม่นางแพงอยู่นะแต่ก็ได้เยอะ นางยืนกัดนิ้วอย่างชั่งใจสุดท้ายก็เหมามาหมดนางเทของที่ซื้อใส่ตะกร้าที่สะพายมาด้วยจนเต็มแต่ก็ยังเหลืออีก2ตะกร้าให้ถือกลับไปที่รถม้าอย่างทุลักทุเล นางสอบถามแม่ค้าที่นำมาขายแล้วพบว่านำมาจากที่อื่นแต่จะจากที่ไหนหลิงอันไม่สนใจหรอกแค่ที่มีก็นำไปขยายพันธุ์ได้แล้ว ช้าก่อนแม่นางหลิงช้าก่อนอย่าเพิ่งไปหลิงอันชะโงกหน้ามาจากที่นั่งบังคับมาเห็นว่าหมิงเจ๋อกำลังวิ่งมาทางนี้อย่างรีบร้อนโชคดีจริงๆที่ข้ามาทัน ท่านแม่ให้มาถามว่าวันพรุ่งแม่นางจะนำปลาหมักมามากกว่าเดิมได้หรือไม่ที่แม่นางนำมาในวันนี้หมดแล้วและมีลูกค้าหลายคนซื้อไม่ทัน พวกเขาสั่งจองเอาไว้ทั้งจะจ่ายเงินไว้ด้วยข้าจึงมาถามแม่นางก่อน ได้สิเจ้ากะข้าทำเอาไว้เยอะเลยบอกพวกเขาให้มารับในวันพรุ่งนี้นะเจ้ากะนางโบกมือให้หมิงเจอแล้วรีบกลับบ้านได้ยินเช่นนี้ต้องกลับไปจับปลาให้ได้เยอะๆก่อนที่พวกมันจะว่ายไปที่อื่นวันนี้โชคดีขายปลาหมักได้ทั้งยังได้ถูโต้มาด้วยอีกมาก แต่ที่นางไม่รู้คือยังมีเรื่องให้นางดีใจมากขึ้นไปอีกเมื่อกลับไปถึงบ้านเรื่องใหญ่จนนางมึนงงไปเลยเชียวล่ะ ขณะนั้นเกาจ้านกับลูกทั้งสองไปตักน้ำรดพืชผักอยู่ที่ไร่เมื่อหลิงอันกลับมาถึงบ้านจึงไม่เห็นผู้ใดอยู่แล้วนางดูแลม้าทั้งสองตัวให้อยู่ในคอกก่อนถึงจะขนถูโต้เข้าไปเก็บไว้ครัวเห็นรอยเลือดไหลออกมาจากห้องครัวแล้วก็ใจไม่ดีแต่เมื่อเห็นสิ่งที่กองอยู่ในห้องครัวนางก็ยืนนิ่งไป สามีของนางคงไม่รู้จะทำเช่นไรถึงได้มากองมันไว้ตรงนี้รอนางกลับมา กับดักของเราได้ผลนะเนี้ยสัตว์ป่าหลายชนิดกองรวมกันอยู่ นางจึงต้องแบกถูโต้ไปไว้ที่ห้องใต้ดินก่อนแล้วจึงมาจัดการสัตว์พวกนี้กวาง3หมูป่า2ไก่ป่า7กระต่าย5จะทำยังไงดีเล่าสัตว์เยอะขนาดนี้ขณะที่นางกำลังมึนงงและไม่รู้จะตัดสินใจเช่นไรอยู่นั้นสามีกับลูกทั้งสองก็กลับมาท่านพี่จะทำเช่นไรกับสัตว์พวกนี้ดีเล่าเจ้ากะ ก็คงต้องรมควันเอาไว้ทั้งหมดนั่นแหละ โชคดีที่ไม่มีผู้ใดมาเห็นตอนที่พี่แบกพวกมันกลับมา ท่านพี่ฆ่าพวกมันหรือเจ้าค่ะกับดักของเราไม่น่าจะทำให้มันตายได้เกาจ้านพยักหน้าเพราะต้องฆ่าพวกมันเท่านั้นถึงจะนำกลับมาบ้านได้เราเหลือก็วางไว้1ตัวก็พอเจ้ากะอีก2ตัวนำไปให้หัวหน้าหมู่บ้านและแบ่งปันชาวบ้านเถิดไก่ป่ากับกระต่ายพวกนี้ได้เก็บไก่เอาไว้แค่2ตัวก็พอ ส่วนหมูป่าข้าไม่แบ่งเพราะข้าจะเก็บเอาไว้กินเองทั้งหมด ได้เสี่ยวจินมาช่วยพ่อแบกกวาง2ตัวไปขึ้นรถมาเถิดเสี่ยวอ้ายเอากระต่ายกับไก่ตามมานะครอบครัวนางไม่มีผู้ใดกินกระต่ายนางเองก็กินไม่ลงเพราะภาพลักษณ์อันแสนน่ารักของมันเกาอ้ายขนกระต่ายตามบิดากับพี่ชายไปหลังมารดาและเอาขนของมันเสร็จแล้วเท่านี้ก็น่าจะทำผ้าพันคอให้ทุกคนในครอบครัวได้คนละผืนเดี๋ยวพี่มานะน้องหญิง บอกพวกเขาว่าท่านพี่ล่ามันได้บนภูเขานะเจ้ากะไม่ต้องบอกว่าระวังกับดักเอาไว้ พี่กำลังคิดอยู่เลยว่าจะบอกพวกเขาเช่นไรดีไปกันเถอะเสี่ยวจินรีบไปจะได้รีบกลับมาช่วยทำความสะอาดสัตว์สองพ่อลูกเอารถมาออกจากบ้านอีกครั้งไม่นานหลิงอันก็ได้ยินเสียงโห่ร้องของชาวบ้านดังขึ้นนางไม่ได้ใจบุญอะไรนักหรอกแต่นางไม่ชอบเนื้อกวางเท่าไหร่นักแต่กับเนื้อหมูป่านั้นเป็นของโปรดแบ่งปันไปบ้างชาวบ้านจะได้มีเนื้อสดทำอาหาร ขอบใจมากนะเกาจ้านขอบใจมากจริงๆที่แบ่งปันมาให้พวกข้าหัวหน้าหมู่บ้านจับมือเกาจ้านเอาไว้และกล่าวขอบคุณเขาอย่างซาบซึ้งหมู่บ้านนี้มีชาวบ้านอยู่ไม่กี่ครัวเรือนเนื้อกวางสองตัวนี้แต่ละครอบครัวจะได้ส่วนแบ่งไปมาก ข้ายินดีขอรับอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่ข้าคงไม่ได้อยู่ช่วยแล่เนื้อนะขอรับเพราะข้าเองก็ยังมีกวางอีกตัวที่บ้าน เกาจ้านนำสัตว์มาให้แล้วก็ขอตัวกลับทันทีเขาไม่อยากให้ผู้ใดสรรเสริญความดีนี้หรอก มันเป็นความโชคดีที่สัตว์เหล่านี้มาติดกับดักที่ทำไว้เท่านั้น ได้สัตว์เยอะความกังวลของเขาก็เยอะตามไปด้วย ท่านพ่อสอนข้ายิงธนูได้หรือไม่ขอรับข้าจะได้ช่วยท่านพ่อหากสัตว์ป่าพวกนี้บุกบ้านเรา ได้สิ พ่อจะเข้าเมืองไปหาธนูที่เหมาะกับเจ้ามาให้นะ แขนของเจ้ายังถือธนูใหญ่เช่นของพ่อไม่ได้หรอก แบบนั้นก็สิ้นเปลืองน่าสิขอรับ ไม่ได้แพงอะไรหรอก แม้ตอนนี้สินค้าในเมืองจะขึ้นราคาไปมากแต่ร้านอาวุธคงไม่ได้ขึ้นแพงเท่าไหร่นักเมื่อสองพ่อลูกกลับมาถึงบ้านกลับเห็นหลิงอันกับเกาอ้ายกำลังจะออกจากบ้าน นางส่งยิ้มให้สามีแล้วบอกให้เขากับบุตรชายไปทำความสะอาดสัตว์ในบ้านกันสองคน ส่วนนางกับบุตรสาวจะไปจับปลาที่แม่น้ำปลาหมักขายได้แล้วสินะ แน่นอนเจ้ากะมีลูกค้าซื้อไม่ทันสั่งจองเอาไว้ด้วยเจ้ากะข้าอยากทำให้มากขึ้นเมื่อตอนที่เรายังขายได้หากปลาพวกนี้ไว้จากไปก็ไม่มีปลาให้เราจับแล้ว แค่หมูป่าสองตัวกับกวางหนึ่งตัวท่านพี่กับเสี่ยวจินคงทำไหวนะเจ้ากะ ไหวสิไม่ใช่งานหนักอะไรพี่ทำจนชินมือแล้ว อย่าลืมเก็บเครื่องในเอาไว้ด้วยนะเจ้ากะกวางเอาแค่ตับก็พอส่วนที่เหลือข้าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนางไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดรู้ว่าเครื่องในของสัตว์แต่ละตัวนำไปทำอาหารอะไรได้บ้างที่เห็นตามท้องตลาดก็มีแต่ตับหมูตับวัวตับไก่เท่านั้นที่เป็นที่นิยมตับสัตว์ชนิดอื่นเป็นของหายากและใช่จะหาซื้อได้ทั่วไปแต่นางเคยกินตับกวางมาบ้าง วันพรุ่งนี้พี่จะเข้าไปส่งผักดองกับปลาหมักให้น้องหญิงเองนะจะไปหาธนูให้เสี่ยวจินสักคันหน้า ลูกอยากเรียนยิงธนูกับพ่อเขาอย่างนั้นหรือเสี่ยวจินเด็กชายพยักหน้าให้มารดาแล้วเสี่ยวอ้ายเล่า ลูกอยากยิงธนูเป็นบ้างเจ้ากะท่านพ่อท่านแม่ แต่แขนข้าเล็กนิดเดียวคงดึงลูกธนูไม่ไหว พ่อจะไปหาธนูที่เหมาะกับลูกทั้งสองคนให้มีอาวุธติดกายเอาไว้ก็ดีหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดจะได้เอาตัวรอดได้หลิงอันพยักหน้าเห็นด้วยเมื่อตกลงกันแล้วนางจึงพาบุตรสาวไปจับปลาที่แม่น้ำส่วนสามีกับบุตรชายก็อยู่ช่วยกันชำแหละสัตว์ที่บ้านเกาจ้านรู้ใจภรรยาของเขาที่สุดย่อมรู้ว่านางให้แล่เนื้อเช่นไรที่ต้องนำไปรมควันก็แล่ให้ชิ้นใหญ่หน่อย ทางด้านหัวหน้าหมู่บ้านก็กำลังช่วยชาวบ้านชำแหละกวางสองตัวรวมทั้งไก่และเนื้อกระต่ายทุกคนต่างมารวมตัวกันที่บ้านของเขาเพื่อรอส่วนแบ่งเนื้อผู้ที่เคยว่าลับหลังครอบครัวเก่าเรื่องความไม่มีน้ำใจก็จำต้องปิดปากเงียบ พวกเราทุกคนควรนึกขอบใจเกาจ้านที่แบ่งปันกวางตัวใหญ่นี้มาให้เรา เขาจะเก็บเอาไว้เป็นเสบียงของพวกเขาทั้งปีเลยก็ได้แต่ก็ไม่ทำ เพราะเขารู้ว่าเราเองก็ลำบากเช่นกันถึงได้ใจกว้างเช่นนี้เรื่องกับดักปลานั้นก็ให้แล้วไปเถิด ข้าไม่กล้าพูดสิ่งใดอีกแล้วล่ะหัวหน้าหมู่บ้านจริงเช่นที่ท่านพูดเขาจะเก็บไว้กินเองก็ได้แต่ก็ยังเอาแบ่งพวกเรา ใช่เขาหนีร้อนมาพึ่งเราก็อย่าให้มีเรื่องบาดหมางใจกันเลยโชคดีไปเถิดที่ครอบครัวเก่าไม่ได้ยินที่พูดกันวันนั้น ตอนต่อไป ร้านชำ 19